เจอกันอีกครั้งนะคะใน MiLLi Move ค่ะกับพลังวันละนิดนะคะที่ช่วยให้คุณใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานและใช้ชีวิตได้ดีขึ้นทุกวันนะคะขอแค่วันละนิดค่ะวันนี้มาดูพลังแห่งมิตรภาพกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมมีเพื่อนสนิทสุดๆบ้างหรือเปล่าและมีกี่คนคะเชื่อหรือเปล่าว่าถ้าเรามีเพื่อนสนิทมากกว่า ห้า คนเราจะมีความสุขมากขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อีริก บาร์เกอร์ค่ะซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือ Plays Well with Others: The Surprising Science Behind Why Everything You Know About Relationships is Mostly Wrong ได้บอกเอาไว้นะคะว่ามิตรภาพได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะว่าสามารถพัฒนาทุกๆความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้และช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นเกือบทุกๆอย่างในชีวิตเลยค่ะมีงานวิจัยที่พบนะคะว่าใครที่มีเพื่อนมากกว่า ห้า คนจะมีความสุขมากกว่าคนที่มีเพื่อนน้อยกว่า ห้า คนนะคะและนอกจากนี้การมีมิตรภาพที่ดียังช่วยหลายด้านค่ะไม่ว่าจะสร้างความสุขให้กับตัวเราทำให้ชีวิตแต่งงานดีขึ้นด้วยนะคะแถมยังดีกับแง่ของการทำงานและทำให้สุขภาพดีขึ้นอีกด้วยและนี่คือ สาม เหตุผลค่ะอย่างแรกเลยนะคะคือเพิ่มความพอใจให้กับชีวิตคู่นะคะจริงๆแล้วใครที่มีคู่ชีวิตเนี่ยนะคะก็อาจจะคิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วแต่ทราบหรือเปล่าว่าถ้าคู่ชีวิตคู่ไหนพยายามเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆจะทำให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะโดยผลวิจัยของแกลลอประบุนะคะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความพึงพอใจในชีวิตคู่นั้นเกิดจากมิตรภาพของพวกเขานะคะดังนั้นคำว่ามิตรภาพฉันเพื่อนสำคัญมากกว่าความผูกพันทางกายภาพอีกค่ะนอกจากนี้งานวิจัยของ The National Bureau of Economics ยังบอกด้วยนะคะว่าคู่ชีวิตคู่ไหนที่เป็นเพื่อนสนิทกันจะมีความสุขมากกว่าคู่ชีวิตที่ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันถึง สอง เท่าทีเดียวค่ะเหตุผลที่สองก็คือคุณจะทำงานสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะคุณรู้สึกว่าเจ้านายของคุณเป็นเพื่อนสนิทของคุณหรือเปล่าถ้าใช่จะทำให้คุณทำงานสนุกมากขึ้นถึง สองจุดห้า เท่าทีเดียวนะคะนอกจากนี้มิตรภาพจากเพื่อนร่วมงานยังช่วยเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตของคุณได้อีกด้วยนะคะแล้วก็มีการวิจัยที่พบนะคะว่าถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงานมากกว่า สาม คนคุณจะมีความสุขกับการทำงานถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะเหตุผลที่สามนะคะที่เราควรมีเพื่อนสนิทก็เพราะว่าเราจะได้มีอายุที่ยืนยาวแบบมีคุณภาพด้วยนะคะโดยมีการศึกษาที่น่าสนใจพบนะคะว่าความเหงานั้นร้ายแรงพอๆกับการสูบบุหรี่วันละ สิบห้า มวนทีเดียวค่ะแต่ก็ใช่ว่าจะต้องเป็นความสัมพันธ์ในแบบชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตเท่านั้นถึงจะช่วยลดความเหงาได้ค่ะย้อนกลับไปในปี สองพันหก ค่ะมีการศึกษาที่น่าสนใจนะคะระหว่างกลุ่มคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมแต่มีเพื่อนสนิทมากกว่า สิบ คนกับกลุ่มคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมเหมือนกันแต่ไม่มีเพื่อนสนิทเลยค่ะผลพบว่าจริงๆแล้วคนที่มีเพื่อนสนิทมากกว่า สิบ คนนั้นมีโอกาสรอดชีวิตมากกว่าคนที่ไม่มีเพื่อนสนิทถึง สี่ เท่าด้วยกันและสามีของเธอไม่ได้มีผลต่อการศึกษาในเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อยค่ะเช่นเดียวกับการศึกษาผู้ชาย เจ็ด ร้อยสามสิบหก คนนะคะ ที่พบว่าคนที่มีเพื่อนมีโอกาสที่จะลดอัตราการป่วยเป็นโรคหัวใจได้มากกว่าคนที่ไม่มีเพื่อน และเช่นกันค่ะ ภรรยาของเขาไม่ได้มีผลต่อการศึกษาในเรื่องนี้เลยค่ะและนี่คือ สาม เหตุผลนะคะที่เป็นคำตอบว่าทำไมเราควรจะมีเพื่อน เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความพอใจให้กับชีวิตคู่ทำให้เราทำงานสนุกมากขึ้น และทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นด้วยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอย่าลืมกลับมารักษามิตรภาพดีๆของเรากับเพื่อนของเรา แม้ว่าในช่วงวัยหนึ่งอาจจะห่างกันไปบ้างจากภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น แต่ก็อย่าลืมหาเวลามาเจอกันคุยกัน แล้วก็สานต่อสายสัมพันธ์ฉันมิตรภาพนี้ให้ยาวนานต่อไปนะคะ เพื่อความสุขทั้งตัวคุณเองแล้วก็เพื่อนของคุณด้วยค่ะ